เริ่มงานเช้าครับผมพี่น้อง วันที่สามนะครับ นับจากวันสวดนะครับ
ยังครับจะไปงานต่ออยู่ครับ
วันที่สามนะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีค่ะ
นี่รุยนะครับ อันนี้เราก็มาเช้าเลยนะวันนี้นะ มาเสาร์เลยพี่น้องนี่มา
แม่นค่ะ
มาถามบาโลน่าว่าจะสวดอยู่ไหนบาโลน่าสั่งยังดู
แบบว่าคนแบบส่งไอ้พวงหรีดส่งอั่น
เยอะเยอะเยอะ
มาแบบหลาย มาให้กำลังใจแพรวพราวแบบหลายมาไว้อาลัยแม่เทพแบบหลายเนาะ
ครับผม มาพาพี่น้องเอาเบิ่งพัดลมพัดลมหลายแห่งเขาจะมีมีโครงการว่าไหนโครงการว่าไหนพัดลมนะ
พัดลมหลายอีหลีพี่น้อง พัดลมนี่เราก็จะเอาไปแบบว่า เอาไปถวายวัด เอาไปบริจาคโรงเรียน
ครับว่า โรงเรียน
เอาไปบริจาคนำศูนย์เด็กต่างต่างเนาะพี่น้อง
ศูนย์เด็ก
แล้วเราจะ
อ่า
กระจายกระจายกันไป ก็ถือว่าเป็นการทำบุญให้แม่เทพอีกทางหนึ่งพี่น้อง
เพิ่นพอถ้าเพิ่นอยู่เพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้อยู่แล้วนะ
แม่นค่ะ แล้วก็
เพิ่นมักบริจาคอยู่แล้ว
แล้วก็การ ก็ผู้เอามาก็ได้บุญไปอีกจั่งหนึ่งพี่น้อง
ครับผม ครับ
<coughs> เพราะว่ามันก็ใช้ประโยชน์ได้ เราก็จะเอาไปถวายวัดแหน่ เอาไปโรง ให้โรงเรียนแหน่ เอาไปให้ศูนย์เด็กแหน่จั่งซี้นะ
ครับ โอ้มันจะเป็นนักร้องนี่เต็มเลยนี่ ลำไยไหทองคำเพชรสารัตน์ก้องห้วยไร่
แม่นค่ะศิลปิน ศิลปินนักร้องมาหลายอีหลีพี่น้อง
ครับผม
มื้อ มื้อส่งสการอีหลีน่ะ ก็คาดว่า น่าจะหลายอยู่ดอกเนาะ ศิลปินน่าจะมาหลายอยู่ดอก
แม่นครับผมต้อง
แต่ตอนนี้แพรวพราวก็ยังบ่มา แพรวพราวก็คือว่าล่ะแม่ปุ้งเนาะพี่น้องก็พักผ่อนแหน่ เพิ่นก็กินข้าวอยู่พู้นก่อนเพิ่นจั่งมาพี้
เนาะครับ
เดี๋ยวจักหน่อยแขกมาหลายหลายเพิ่นก็ค่อยจะมารับแขก ตอนนี้ก็นิลุยรับแขกรอแพรวพราว
กะเพราเลยนะครับ <laughs> อยู่ข้างหน้านะพี่น้องเนาะ มาดามเนตไก่อุไรเสียงทองครับผมมีแต่นักร้องพี่น้องแอนอรดีกับมาพี่น้องโอ้ยผมปลื้มเราได้แอนอรดีนี่ผมติดตามเฟซบุ๊กอยู่เอ้ายุ่ยวงอะไรนี่
ผู้ใด
แอนอรดียุ่ย อืมโจโจนุ่งโจเลยไหมไอ้มะล่ำมันยังก็ เอ่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมแอนอรดีนะครับ ระเบียบวัฒนศิลป์พี่น้องมาเบิดครับผม อุบลสายันเศร้า ใหม่พัชรีบอยพนมไพรนะครับการดาอาสยามโบดำร่ำสิ่งพี่น้อง พี่ใหม่แนทนะครับผม อ่าเบิดขึ้นนี่ก็มาเนาะเพิ่นไอ้ อ่าพี่ไหมพี่ไหมก็มา
แต่ไหมไทยมาอยู่แต่ว่าเราบ่ได้ถ่าย
<laughs> อ้ายไหมไทยก็มาพี่น้องโอ้ยเรารูปรออะไร ใส่ปลอกแขนสีดำหูเลยว่าเรา
จั่งว่าอยู่ซื้อดิน เจ้าภาพบ่แรง
เจ้าภาพวันนี้นะครับเจ้าภาพวันนี้วันนี้วันที่สิบห้านะครับผม
โปงลางเพชรภูดิน
ผมร่างเพชรผู้ดินได้มาท่าเจ้าภาพวันนี้แล้วก็สิบหกเป็น
เจ้าภาพมื้อนี้ ก็ มีอั่นพี่ปา
นายห่างที่ใช่เราทบไว้
พี่ปาจากอั่นอเมริกาเพิ่นก็
เออเห็นงามครับโอ้ย
นี่จะวางงาม
เพิ่นบ่ให้ว่างามเดะ
โอ้โหครับ
เพิ่นบ่ว่าดอก
ผมไม่รู้ว่าไม่ผิดเนาะ
จะวางงามบ่อยากได้
เอองามไปไหนมา
เพิ่นบ่ให้ว่างามเพิ่นบ่ให้ว่าหอม
เออ เวลาหอมไปวางงานเพื่อนเด้อ
ไม่อ่านแล้วเยอะมาก
เราเฮ็ดหยัง
เออ
เออของเราของเรา
ใหม่
ของเราเลยนี่
โอ้ แล้วเราเอาไปล้างน้ำมันไม่กัน
พัดลมพี่น้องเอ้ย หลายรถ
สำหรับมันเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าเดะ
นี่ครับสำคัญอีกผู้หนึ่งพี่น้องของมาริโอโจกครับมาริโอโจกเพิ่นบริมาเดี๋ยวจะของเนาะ มาริโอโจกครับผม กุ้งสุภาพรนะครับกุ้งสุภาพร กิ๊กลุงนภาครับผมวีรพงษ์ว่องศิลป์พี่น้อง มาเปิดครับวีรพงษ์ว่องศิลป์ เออ เด่นชัยวงศ์สามารถครับมาเบิดมาเบิดพี่น้อง เอาพี่น้องแนวไทยเบิ่งเลยครับ มาแล้วครับผมจากชัยเจริญวัสดุครับผม
บ่เป็นหยังเอาละ ผมบ่สุภาพปานใด
จากชัยเจริญวัสดุนะฮะ งามหลายแพ็คด้วยพี่น้อง
เมื่อยอยู่แต่ว่าก็สู้เอา
พัดลมครับผม
ช่วงนี้กันนะเพราะว่า เรามันจะท้อง
ไม่ยังมาไม่ยังหวานให้ยังกัน ให้ยังกันมา โอ้ตัวเคยยอกันดีเว้ย
เลยนาย
จะเขายังนะครับ
คนที่แกล้งกันยังสิมาซอย
สนเนาะ
ที่แกล้ง เอาก็สิเฮ็ดอหย่างเนี่ยนะโอ้ มันสิแกล้งหมูสิมาซอยหมูอยู่ เอาไม่ยังขนาดบาดนี้ โอ้
เขาพี่น้องกินเขาบรรยากาศบรรยากาศครับ
เอาครับครับ
บรรยากาศช่วงเช้าบรรยากาศช่วงเช้า มี เอฟ ซี เขาเมนต์ว่าพี่ต้อมน่ารักค่ะเห็นกล่องเพราะว่าจะกล่องช่องไฟกับสร้างยกมือตลอดเลยท่าน
นี่ยังนี่ นี่ยังนี่
ได้สุด
อาชีพเนาะ
บ่ว่าได้รถอีกแล้วว่าเพิ่งพิธีมือเพิ่นนี่เราลงพิธีอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจังหวัน
คอมเมนต์วะ
ไล่รถผมตกใจเลยเนาะ
เอฟ ซี ผู้บังคับนี่คอมเมนต์ว่า
อืม
พี่ต้อมน่ารักค่ะว่าท่านเห็นกล่องเพราะว่าจะเป็นกล่องช่องไรกับสร้างยกมือวัดดีตลอดน่ารักแห้งอะไร โอ้มีเมียเมียกันนำสัน
อืม
คือก็เสียงแตกกันเลย
เสียงแต่เลยเหรอเมีย
เสียงตาเบิ่งหน้า
ไม่เขามันเขา
เอาให้เอาเลย
เวิร์กก็คือเพราะว่าแต่ละมื้อเรายังบ่เห็นกันจักเทื่อ
เนี่ย
ต่างคนต่างยากอยู่คนละมุมละแก่
ขนาดยามนอนยังบ่ได้ไปพร้อมกันเลย
อืม
ผู้หนึ่งไปนอนก่อนผู้หนึ่ง
ยากยากครับพี่น้องยาก
เพิ่นแฮ่งอั่นดราม่าอยู่ว่าอั่นงานศพอิหยังก็มีคือพากันยิ้มกันหัว เอ้ามันก็ต้องมีบ้างบางมุมบางอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ไม่มันเศร้าตลอดไม่ได้ครับผม
บ่แม่นว่าเราคนเราก็เสียใจก็เสียใจอยู่แต่ว่าก็เออก็ต้องมีรอยยิ้มเพื่อสิมีแรงสู้
ไม่ต้องบอกว่างี้ถ้าถ้าเศร้าทุกเวลามันจะเป็นโรคซึมเศร้านะต้องไปหาหมอนะครับ
มันก็ต้องมีรอยยิ้มให้กันนำล่ะเนาะพี่น้องแม่นบ่เราก็จั่งสิมีแรงสู้ต่อไป
ใช่ครับผม อืม
อืม มาปะ มาปะ มาไปยัง
ครับปลาตะเพียน
มาบ่บ่
ย้านเมียอยู่บ่เจ้าน่ะ
มา
ฮะ
ยายเมียอยู่บ่ยายเมียอยู่บ่
ย้านเมียอยู่บ่
อันไหน
บ่าวหน้ายายเมียบ่
โอ้ย
แต่ว่าเลาบ่ย้านเมีย
ย่านตัวบ่
อุ้ย
บ่แม่น
ย่านย่านเมียเจริญทุกคนเนี่ย
บ่อี
โอ้
ตอนเจ้าเว้าว่าหั้นเจ้าบ่ได้เว้าจั่งซี้เจ้าบอกว่าเจ้าบ่ย้านเมีย
ยบอกสื่อนะ
มาคุยน้ำข่อยบ่
เอามันขึ้นนานมากเลยมึง
เออ
เอ้า
ทุกเมือนละ
ใคร
มาสวนของเมืองเมียเมียบ่าวแล้วนะ
โอ้
มันแค่คีย์ข้อมูล
เร่งออกขี้ขี้งานอยู่ขี้งานในแพ้วทรง
เออได้เสียเด้มันก็มี
เจ้ามันมือว่านมันมาแต่เช้า
เออมัน เออมันไปกี่ของเรามันก็เมื่อมันไปเฮ็ดงานแค่มันคีย์ข้อมูล
เร่งเร่งแล้วเร่งแล้วไก่หอดมือทรงเหรอ
บรรยากาศพี่น้อง
แค่มันคีย์ข้อมูลอัน
บรรยากาศรอบๆครับตอนนี้ก็ยังไม่มีแขกมาหลายประเด็นนะพี่น้องเนาะ
คุยบ้านมาถามมาได้อะไรเลยสามร้อยกว่าไร
ที่ของมึง
บรรยากาศก็พี่น้องพี่น้องพวกนี้ก็เลยเอามาไว้พี่ละ
ใส่ภาษีนี้ทรง
ผู้ใดก็สดน้ำชัยบ่ อ๋อนี่เลยพี่น้อง สดน้ำชัย มาเบิดพี่น้องเนาะอันนี้ก็มีนะพี่น้อง
ลำยองน้อง
ลำย่องน้องหินหาวก็มาธัญญาสยามครับผม สร้างผีกะสร้างผีกะเป็นไอ้หญิงรีครับหญิงรีพี่น้อง หญิงรีก็มา
ค่าดอกไม้ได้เงินหลายอยู่นะ พวงละพันพวงละพันหาสองพัน
<laughs>
สามสี่
แพ้เสียนี่หรอก
แต่ดอกไม้ก็ได้หลายแปดแสนพู้นละ
ครับผู้ประกันพี่น้อง <laughs> บรรยากาศครับ
เจ้าภาพบ่
แพ้มาพี่น้อง แพ้มาแล้วมั้งครับครับแพ้มาแล้วนะครับ เอา
แม่นอยู่บ่
ไปแล้วปะ <laughs> มันมาแพ้มาไปใส่แล้วบุ
เอารถไปจอดบ่
มือตาแข็ง
แค่นั้นล่ะ
แล้วรถรถพี่บัตรมา
แม่นๆเอารถเอารถไปจอดอยู่ โอ้ยตอนนี้
นั่งอยู่นี่กันนั่งถ่าแบบเฮามานั่งถ่าไอ้
เราก็ท่ารับไอ้พวงหรีดไปแขวนไปห้อย
พวงดีดเนาะ
ท่ารับหน้างาน
นี่นี่พี่น้องนี่นี่พื้นนี่นี่พี่น้องนี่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 
อันนี้
ไอ้ไหมไทยมากขึ้นพี่แดงจิตรกรนะครับผม พี่พี่โมแดงจิราพรไหม แดงจิตรกรไหม บริษัทท็อปไลน์ เยอะแยะมากมายนะครับผม
มีแต่คนส่ง มาไว้อาลัยหลายแรงพี่น้อง มีแต่คนรักแม่เทพหลายแรงคนรักแม่เทพเยอะมากนะคะ
อ๋อมาไงนี่นี่จริงด้วย มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้วนะครับ น้องนุชน้องนุช มาส่งบอสนุชมาส่งบอสนะครับ บอสมาแล้วพี่น้องบอสมาแล้ว บอสมาแล้วครับผม บอสมาแล้ว
อะไรสดบ่นี่
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป <laughs>
นี่เขา
กินอะไรได้นุชกินข้าวหรือเปล่า
ลูกกำลังกินว่าตรงมาก่อน
อ๋อครับผม หัวหน้าแพรวพราวมาแล้วครับ
ไปครับไปกินข้าวกันอยู่มาก
จ้า
กินหลายแล้วเด้อ
เอาคือว่าน้องสั้น
บ่บ่บ่อั่น
ไอ้ยอดรถเก่งที่ไหน
บ่แม่นค่ะย้านน้องแบบว่าอั่นมานั่งแล้วมันอึดอัดเด้มัน
แม่แน่มันเขาจะของเนี่ยมึงใส่ของแน่
นี่ไม่เขาหรอ
ไปไปจังว่า คนก็บ่ทันมาหลายพี่น้องตอนนี้เราก็แบบว่ารับ งานรับแบบนี้ต้อนรับแขกค่ะแพรวพราวก็เราก็มา
โอเคครับผม
หลังจากเราก็กินข้าว
จะได้ให้ไทยเบิ่งเลยละติดตามได้ใน YouTube เนาะ
แม่นค่ะ ช่วงนี้เราก็ขอโฟกัสแต่คอมเมนต์แบบว่าที่ให้กำลังใจแล้วก็ที่จั่งใดล่ะพี่น้องเนาะ
งดดราม่าทุกเรื่องนะครับ
แม่นค่ะคอมเมนต์ใดที่ดราม่าเราก็แบบว่าเราก็งดงดงดโฟกัสเรื่องนั้นไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้คือก็ เอ่อโฟกัสแค่ให้กำลังใจแล้วก็ไว้อาลัย ไว้อาลัยเพื่อที่เพื่อให้เกียรติคนที่เพื่อให้เกียรติแม่เทพผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะโฟกัสเฉพาะ คอมเมนต์ไหนที่ให้กำลังใจและไว้อาลัยกับแม่เทพเนาะพี่น้องเนาะโฟกัสเฉพาะ กำลังใจ ซะก่อน
โฟกัสดู อ่ะพี่น้องเดี๋ยวจะในกันที่ไทยเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะจะในคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะผมได้เจอกันคลิปหน้านะบ่โดนดอกพี่น้องไทยลงเรื่อยพี่น้องมือหนึงจักสองคลิปละเนาะ
สู้ๆพู้นล่ะคราวแลงพู้นล่ะพี่น้อง
ติดตามได้ใน YouTube ช่องออยชาแนลครับผม
สวดอภิธรรมพู้นล่ะคนจั่งสิหลาย
ครับผม
เราจั่งสิได้หา
บ่ลากระไทยมีไม้เลยกระไทยครับผมเดี๋ยวนักร้องมาอย่างเพิ่นมาให้เนาะ ซอยให้
เราสิมาถ่ายเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อย
ดอก พวงดีดกับสีไทยเบิ่งเรื่อยเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับเลย
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เบิ่งบรรยากาศภายในงานให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งคนร้อนบ้างเลย
มันฮ้อน บ่ปล่อยก็ลวกลิ้นตัวเนาะ กาแฟกาแฟ
โดนกาแฟโดนกาแฟอ่ะลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ